เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วเป็นเสียงปลุกที่แสนไพเราะสำหรับ ฝน เด็กหญิงวัยสิบขวบที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีฝนตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มและความฝันที่เต็มเปี่ยมนั่นคือการเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สวยงามและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ฝนไม่ใช่เด็กหญิงธรรมดาเธอรักศิลปะมาตั้งแต่ยังเล็กเธอชอบวาดรูปปั้นดินและทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเธอใช้เวลาว่างในการวาดรูปหลากหลายสไตล์ทั้งภาพเหมือนภาพนามธรรมและภาพประกอบเธอชอบศึกษาเทคนิคการวาดรูปต่างๆและฝึกฝนอยู่เสมอ ทุกวันหลังเลิกเรียนฝนจะรีบกลับบ้านเพื่อทำการบ้านและใช้เวลาส่วนที่เหลือในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของตัวเอง เธอชอบใช้สีสันสดใสและลวดลายที่สวยงามในการสร้างสรรค์ผลงานของเธอ เธอวาดรูปเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เธอพบเจอในชีวิตประจำวันเช่นเรื่องราวของเพื่อนๆเรื่องราวของครอบครัวและเรื่องราวของธรรมชาติรอบๆตัวเธอ เพื่อนๆของฝนบางคนมองว่าความสนใจของเธอเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่เข้าใจ แต่ฝนไม่สนใจเธอเชื่อมั่นในตัวเองและรู้ว่าความฝันของเธอเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่าเธอไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความยากลำบากใดๆ ฝนมีคุณยายที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเธอเสมอมาคุณยายเป็นเหมือนแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ฝนมีความมั่นใจและกล้าที่จะตามมาหาความฝันของตัวเองคุณยายมักเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินและผลงานศิลปะต่างๆให้ฝนฟังเสมอมา วันหนึ่งโรงเรียนของฝนได้จัดการแข่งขันศิลปะฝนตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันด้วยความตื่นเต้นและหวังว่าผลงานของเธอจะได้รับการยอมรับ ฝนใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน เธอฝึกฝนการวาดรูปและการใช้สีอย่างหนักเพื่อให้ผลงานของเธอสมบูรณ์แบบ เธอเลือกที่จะวาดรูปเกี่ยวกับความรักและความผูกพันในครอบครัว ผลการแข่งขันออกมาฝนได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวเองรางวัลนี้ไม่ใช่แค่เพียงรางวัลแต่เป็นการยืนยันว่าความฝันของเธอเป็นสิ่งที่สามารถเป็นจริงได้ หลังจากนั้นฝนก็ยังคงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะต่างๆอย่างต่อเนื่องเธอพัฒนาฝีมือของตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งและในที่สุดเธอก็ได้จัดนิทรรศการศิลปะของตัวเองความฝันของฝนได้กลายเป็นจริงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆคนอื่นๆที่มีความฝันเช่นเดียวกันเพราะความพยายามและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาความฝันไปสู่ความสำเร็จ